ขอแนะนำให้รู้จักกับแมวลายสลิด ไม่ใช่แมวธรรมดา แต่คือศิลปินแห่งการทำอาหาร และวันนี้เมนูของเธอคือบิบิมบับ วัตถุดิบต้องสดใหม่ที่สุดเท่านั้นสำหรับผลงานชิ้นเอกของเธอ ด้วยสมาธิขั้นสุด แมวลายสลิดเริ่มจัดวัตถุดิบทีละอย่าง ทุกอย่างถูกวางลงอย่างแม่นยำระดับมืออาชีพ ผักโขม เห็ด แครอท สีสันสดใส เริ่มเรียงรายราวกับพาเลตจิตรกร เอ๊ะ เผลอแป๊บเดียว เกิดเรื่องเล็กๆ ขึ้น แต่สำหรับเชฟแมวแล้ว ไม่มีอุบัติเหตุไหนใหญ่เกินมือ แค่เก็บกวาดนิดหน่อยทุกอย่างก็กลับมาเรียบร้อย ต่อไปคือไฮไลท์ของจาน ไข่ดาว ขั้นตอนที่ต้องใช้สมาธิอย่างถึงที่สุด อาจจะต้องใช้ความละเมียดละไมอีกนิด สำเร็จ สัมผัสสุดท้ายลงตัวเป๊ะ เชิญชมผลงานชิ้นเอก เสร็จสมบูรณ์ มื้อค่ำพร้อมแล้ว สมบูรณ์แบบระดับเชฟแมว